สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ปทุมธานีคลองหนึ่งคลองหลวงฝนตกแต่เช้า ฝนตกรินรินหอมกลิ่นดินถูกไอฝน จากบ้านนา มาโดนสิเป็นจังใดหนอป่านนี้ ฝนย้อยลงมาท้องไร่ท้องนาหญ้าเขียวขจีหน่อไม้ไผ่ ผักติ้วกุจี ฮอดมือนี้ไผสิสนใจ หน่อแนวอีสานมาหางานในเมืองหลวง เสียงโชคเดินตามดวงมันแมงระงำถิ่มตำแสงไฟ บางก็โชคดี มีงานทำได้เงินกลับไป บางคนสู้จนแพ้พ่ายเมื่อบ่ได้อยู่ไม่มีหวัง คือภาพที่เห็น จากพี่น้องบ้านเฮา เหมือนหนังขายยาเรื่องเศร้า ใช้ภาพเก่าซ้ำเดิมอีกครั้ง แล้วร้องอะไรต่อจ๊ะ ใครร้องได้ก็ร้องต่อเลยนะ แหมเพลงนี้ชอบจริงๆเนี่ยเราถึงได้บอกว่าให้ เพื่อนๆที่ทำช่องปลูกผักเนี่ยทุกคนเนี่ย ต้องถ่ายคลิป พืชผักสวนครัวเก็บไว้ ลงในช่องไม่เป็นสาธารณะ เอาลงพัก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 ไว้มันจะได้มีปล่อย มีคลิปปล่อย นี่ เห็นไหมเห็นไฟไหมเอาไฟมาติดไว้แบบนี้รถที่ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ ต้องเนี่ยต้องทำแบบนี้ เปิดฝากระโปรงแล้วก็เอาไฟส่อง กันหนู ซึ่ง หนูตัวเล็กๆแหละ มันทำลาย มันทำลายทำลายสิ่งของทุกสิ่งอย่างให้เราต้องเสียเงิน อยู่ดีๆต้องมาเสียเงินเป็นหมื่นๆเพราะหนูตัวเล็กๆเข้าไปกัดสายไฟ คิดดู วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวฝึกร้องเพลงต่อ กำลังหัดร้องเพลงหงฟ้าอยู่ หงฟ้า <laughs> กำลังฝึกอยู่ จะให้ บ้านสวนชวนฝัน ให้ป้าส้มฟังให้หน่อย ฝึกหลายรอบแล้วล่ะ แต่ยังไม่ได้เลย <laughs> ป้าส้มรอฟังนะจ๊ะป้าส้ม ไปแล้วมารายงานให้ทุกคนเห็นว่าปทุมธานีคลองหนึ่งคลองหลวงฝนตก ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาในช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ทุกช่อง ให้ความรู้ ช่องเล็กช่องใหญ่นี่ได้หมดเลยนะให้ความรู้ สำหรับมือใหม่หัดปลูก แล้วก็กลุ่มปลูกผักเกษตรอินทรีย์ ทุกคน เขียวดีไหมจ๊ะเขียวดีไหมเขียวยิ่งได้ฝนยิ่งเขียวใหญ่เลย ไปแล้วลงคลิปกันบ่อยๆรัวๆไปนะจ๊ะทุกๆคน ฝากเพื่อนด้วยนะทุกโฆษณาให้เราหน่อยรบกวนเวลาเล็กน้อยอย่ากดปล่อยข้ามโฆษณา ร้องบอกเพื่อนไปดีใจเพื่อนตอบมาเธอจ่ายค่าเน็ตเรามาเพราะโฆษณามาเป็นชั่วโมง อีอี <laughs> แค่นี้นะ